I get dirty thoughts about you. They get worse when I'm without you. Does that mean that I'm going to hell? Or are you thinking them as well? Oh, when I'm lonely, all the corners of my mind start racing. Things I should be
สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ได้เวลากินข้าวอีกแล้วนะคะ พี่น้องจ๋า เราก็มีส้มตำปูปลาร้าพี่น้องจ๋า นี่ค่ะ ปูยั่วๆเลยนะคะ ได้ส้มตำ ได้ส้มตำพี่น้อง ตำใส่แครอท แล้วก็ตำใส่ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ได้ไก่ย่างพี่น้องจ๋า ปีก ไอ้นี่ ปีกบนมันน่ะนะ เขาเรียกว่าอะไรนี่ เอาไปย่าง เอาไปอบหอมๆพี่น้องจ๋า ได้แคบหมูขนมจีนนะคะ แล้วก็ผักชีจ้ะ ไม่รู้จะกินอะไรเนาะ นี่ได้มะระดาพี่น้อง เอาเม็ดออกเรียบร้อย นี่เห็นบ่มะระเขา มาจ้ะ กินข้าวนำกัน ขนมจีน ส้มตำ นี่ก็ตักส้มตำไปกินละหน่อยหนึ่ง ก็ไอ้ไก่ย่างพี่น้อง แซ่บเวอร์ มันคนละมุม มุมหน่อย กินไปดูโทรทัศน์ไป ใส่ปูพี่น้อง เคี่ยวขาปูดังกรอบๆ แคบหมู มันปีกหน่อย ตำใส่แครอทพี่น้อง มันสีมันจะได้สวยๆเนาะ มันเหมือนมะละกอเหลืองพี่น้อง มะระกรอบกรอบพี่น้อง งามงาม ไก่ อร่อยไหมเด็ก เด็กก็แบ่งส้มตำกับไก่ทอดไปกินพี่น้อง ผักสลัด น้ำซอส แซ่บ ขนมจีนคลุกไป เสียงดังแท้โทรศัพท์ <laughs> ตกใจ
ลืมปิดเสียง
แซ่บคักพี่น้อง น้ำส้มตำ สีสันจวดจ้าด แซ่บพี่น้อง อร่อย เหลือแต่ขาปูเต็มอันเนี้ยเลยเนี่ย โอ้ย อิ่มแล้วพี่น้องจ๋า เหลือไก่อยู่เด้ <laughs> ส้มตำก็เหลือแต่ขาปูกับมะเขือเทศพี่น้องจ๋า นิ้งก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่รับชมนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาชมหนิงด้วยพี่น้อง ที่มาเม่นมาอะไรเนาะค่ะเนาะ อันผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย